แม่ครับแม่ครับ
ว่าไง
มีคนให้สอนทำโรตีปาแยด้วยครับ
โรตีปาแยเหรอได้
ครับผม
โอเค วันนี้เราไปทำโรตีปาแยกันนะคะ
และนี่ก็คือโรตีปาแยเราไปทำกันเลยนะคะ วันนี้นะคะครูไลลาใช้แป้งตาว่าวนะคะ ครึ่งกิโลค่ะ หรือว่า ห้าร้อย กรัมนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของส่วนผสมต่างๆนะคะ เดี๋ยวครูไลลาจะปักหมุดไว้ให้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเอายีสต์นะคะมาผสมน้ำนะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่น้ำตาลทรายนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้ขาวก็ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือแกงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็สูตรนี้นะคะ ก็จะเตาะไข่ลงไปนะคะ หนึ่งลูก วันนี้ครูไลลาใช้ไข่เบอร์สองนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ยีสต์กับน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็เทลงไปในไข่เลยค่ะ ในแป้งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่น้ำเพิ่มไปอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าในในในแก้วอันเล็กนี้มันจะมีแค่ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ทำการกวนเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าสูตรวันนี้นะคะ ครูไลลาจะไม่ได้นวดมือเลยนะคะ จะทำการกวนนะคะ กวนกับไม้พายแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นครูไลลาก็จะใส่ต้นหอมซอยไปด้วยค่ะ เพราะว่าอยากให้มันมีความหอม อยากให้มี texture เพิ่มมานะคะ เพื่อความแปลกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพักแป้งโรตีไปเลยค่ะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บ แป้งโรตีก็จะขึ้นมาอีกเป็นเท่าตัวเลยนะคะ ครูไลลาก็จะทำการนวดนะคะ เพื่อไล่ลมแป้งก่อนนะคะ เอาน้ำมันพืชมาทาที่ฝ่ามือก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มันแป้งมันติดมือค่ะ แบบนี้เลยจะได้แบบนี้ อันนี้ไม่ได้เปียกเกินไปนะคะ ครูไลลาทำให้มันแป้งออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ และหลังจากนั้นค่ะ ครูไลลาก็จะมาปั้นลูกขึ้นลูกแล้วนะคะ จะทำเป็นแผ่นๆพร้อมที่จะลงกระทะแล้ว อย่าลืมเอามือค่ะไปจุ่มน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดมือของเรานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนการทอดได้เลย ไม่ต้องพักทิ้งไว้แล้ว คือทอดได้เลยนะคะ ทอดให้พอเหลืองนะคะ พลิกไปนะคะ ให้มันเหลืองแบบนี้นะคะ ก็ทั้งสองฝั่งก็เป็นอันว่าให้มันเหลืองทองๆสวยๆ อันนี้ก็คือใช้ได้แล้วนะคะ ปลาแยของครูไลลาวันนี้ใส่ต้นหอมด้วยหอมมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็นิ่มมากนะคะ พร้อมจิ้มกับนมข้นก็ได้โรตีแกงก็ได้ คือฟินมาก ลองเอาไปทำกันดูนะคะ